เดี๋ยวไปพูดคุยกันนะครับกับท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับคุณจิรุตวิสารจิตนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับคุณเสมาครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับเห็นบอกว่าวันนี้มีการลงทะเบียนแล้วก็ไปยืนยันตัวตนนะครับสำหรับกลุ่มพี่ๆคนขับรถแท็กซี่แล้วก็รถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
จิรุตครับ ครับ ครับ ครับ
ครับล่าสุดตอนนี้สถานการณ์ครับ
ครับก็วันนี้เป็นวันแรกครับเป็นวันแรกที่เรา รับลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนนะครับสำหรับผู้ที่ จะขอมารับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับในเรื่องของ
ครับ
ผู้ที่มีขับขี่รถสาธารณะคือรถแท็กซี่กับรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน
ครับ
65 ปี
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา
อ่า
33 39 40 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมได้นะครับคือคนอายุเกิน
ครับ
65 เนี่ยอยู่นอกกฎหมายที่ทางพรบประกันสังคมก็จะให้เงินช่วยเหลือนะครับเพราะกลุ่มนี้ทางรัฐบาลเห็นว่ามันเป็นช่องว่างอยู่ก็เลยพยายามที่จะดูแล
ครับ
ผู้ที่ขับรถแล้วก็มี คุณสมบัติที่คืออายุเกิน 65 คือเป็นช่องว่างอยู่ที่ไม่สามารถได้รับเงินช่วยเหลือได้ตรงนี้
ครับ
เอามาดูแลนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่มีการลงทะเบียนยืนยันตนนะครับ
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการให้จองคิวนะครับเพื่อที่จะลงทะเบียนกระจายไปใน2อาทิตย์จะได้ไม่แออัดมากนักนะครับ
อืม ครับ
ก็มีผู้จองคิวมาประมาณ 7,600 คนนะครับ
อ๋อครับ
ครับทั่วประเทศเลยนะครับเพราะบางที่ก็บางคนก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัดได้ครับ
อืม
ครับ
ครับครับ
ก็วันนี้เป็นวันแรกที่กรมการขนส่งทางบกก็มีผู้ที่มายืนยันตัวตนทั้งสิ้น 1,300 คนครับโดยประมาณนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นผู้ที่จองคิวมาแล้วล่วงหน้าประมาณ 800 คน
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่ walk in ไม่ได้จองคิวแล้วก็ walk in เข้ามาอีกประมาณ 500 คนครับ
อืม
ครับ
ครับวันนี้ถือว่าเป็นไปตามคาดไหมครับคนเยอะมากน้อยแค่ไหนเจ้าหน้าที่มีเพียงพอไหม
ครับ เพียงพอครับก็วันนี้จะคนเยอะหน่อยครับเนื่องจากว่าจองคิวล่วงหน้ามาจำนวน
ครับ อืม
มากพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้ที่จองคิวที่เลือกมาวันนี้ประมาณ800คนนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับก็ดำเนินการได้แล้วก็สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ
เพราะว่า ตรวจสอบสิทธิ์เช็คสิทธิ์กันเรียบร้อยนะครับก็จะมีเยอะหน่อยก็ที่ไม่ได้จองคิวล่วงหน้าก็เป็นพวกที่
ครับ
walk in เข้ามาครับอย่างนี้เราก็ได้จัดเตรียมนะครับพวกที่ไม่ได้จองคิวล่วงหน้าเนี่ยเราจะให้เจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก
อืม
อันที่หนึ่งก็คืออาจจะต้อง บางท่านอาจจะ ใช้ ระบบดิจิตอลหรือโทรศัพท์มือถือไม่คล่องแคล่วนักนะครับก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการจองคิวให้ครับ
อืมครับ
คือถ้าท่านสะดวก
อืม
ที่จะมาวันนี้เลยลงทะเบียนยืนยันตัวตนท่านก็อาจจะต้องรอพวกที่จองคิวล่วงหน้ามาให้เสร็จซะก่อน
อืม
นะครับแล้วก็จะถึงจะดำเนินการให้ท่านได้หรือว่าท่านสะดวกจะมาวันอื่นในช่วง2สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ
ครับ
เราก็จะลงทะเบียนให้กับ พวกที่สะดวกที่จะมาวันอื่นด้วยครับนี่ก็พยายามให้เจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกครับเพราะหลายท่านก็เป็นผู้สูงวัยนะครับก็บางทีอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือหรือเข้าจองในแอปพลิเคชันต่างๆไม่สะดวกนักนะครับเราก็ใช้เจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวก
อืม อืม
ในเรื่องนี้อยู่ครับ
ครับเห็นบอกว่าสามารถเดินทางไปยืนยันตัวตนได้จนถึงวันที่5พฤศจิกายนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับสามารถมาลงทะเบียนยืนยันตัวตนได้จนถึงวันที่5พฤศจิกายนครับครับ
ที่ขนส่งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่1ถึงพื้นที่4นี่ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ได้หมดเลยครับในกรุงเทพมหานครก็มี5พื้นที่
อืม ครับ
ครับแล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยครับเราได้ซักซ้อมกับเจ้าหน้าที่ขนส่งในส่วนภูมิภาคแล้วนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนยืนยันตัวตนครับครับ
ครับช่วงเวลาไหนที่คนจะเดินทางเข้ามาเยอะที่สุดจะเป็นช่วงเช้าไหมหรือว่าช่วงสายหรือว่าช่วงบ่ายยังไงบ้างครับท่านอธิบดี
ก็เป็นช่วงเช้าครับช่วง 8:30 8 โมง
อ๋อ
8:30 เนี่ยบางคนก็มาตั้งแต่7 โมงกว่าก็มีนะครับ
แสดงว่ามารอก่อนที่จะเปิดทำการเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ก็มีครับครับ
ครับครับครับมี
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แต่ละท่านถ้าได้จองคิวมาก็จะมีเวลาของตัวเองมาครับอาจจะลงสล็อตเวลาไว้เป็นรอบชั่วโมงนะครับครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะได้หนึ่งได้รับความสะดวกด้วยสองก็คือไม่แออัดจนเกินไปนักนะครับถ้าท่านจองคิวล่วงหน้ามาครับ
ครับ
เราต้องดำเนินการมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มงวดควบคู่ไปด้วยครับครับ
อืม ในกำลังจะถามท่านอธิบดีต่อไปเลยว่าแล้วเรื่องการเว้นระยะห่างเรื่องการควบคุมดูแลนี่เป็นไปได้ทั่วถึงไหมแล้วก็ระบบบริหารจัดการนี่เป็นยังไงบ้างอะครับ
ครับก็ถ้าผู้ที่จองคิวมาล่วงหน้าแล้วตามรอบเวลานะครับเราก็จะมีคนตรวจสอบอยู่ชั้นล่างเนื่องจากว่าอาคารที่ใช้เนี่ยจะอยู่บนชั้น7นะครับซึ่งเป็นห้องประชุมใหญ่โถงใหญ่ของกรมการขนส่งทางบก
ครับ
ก็จะมีเคาน์เตอร์มีระบบ จองคิวมีระบบขานคิวนะครับท่านที่พร้อมหมายเลข16ไปช่องที่ 2 หมายเลข17ไปช่องที่3อะไรเนี่ยครับไล่คิวไปก็คล่องตัวแล้วก็สามารถดำเนินการได้ง่ายแล้วก็
อืมอืม ครับ อ๋อ
ที่นั่งพักรอก็มีการจัดเว้นระยะห่างตามมาตรการสาธารณสุขครับ
อืม ครับ
ทุกคนใส่แมสแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ลงทะเบียนต่างๆก็มีเครื่องกั้น อะคริลิกที่
อ๋อ
สามารถที่จะดำเนินการป้องกันการฟุ้งกระจายของการพูดคุยได้อะไรนี้นะครับ ที่จะเป็นห่วงนิดนึงก็คือเรื่องของการ walk in ครับแต่ว่าเราได้จัดเต็นท์นะครับไว้ชั้นล่างนะครับสำหรับพวกที่ walk in เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือในการที่จะ ช่วยกันลงทะเบียนจองคิวล่วงหน้านะครับ ก็แล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ด้วยครับอันนี้ก็พยายามแยกคนที่ walk in เข้ามาไว้นะครับเพราะฉะนั้นในไลน์ของผู้ที่จองคิวล่วงหน้านี่จะได้รับความสะดวกมากครับครับ
อืม อืมคนหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณสักกี่นาทีครับท่านอธิบดีครับ
คนหนึ่งถ้า เวลาติดต่อเนี่ยนะครับไม่เกิน2 นาที3 นาทีครับ
อืม
แต่ถ้าอาจจะต้องแต่ถ้านั่งรอคิวเรียกคิวนิดนึงเหมือนธนาคารนะครับเรารอคิวเหมือนติดต่อธนาคารว่าจะถึงคิวไหนเข้าช่องที่เท่าไหร่เพราะเราเปิดช่องในการที่จะลงทะเบียนเนี่ยกว้างมากครับ
ครับ
20-30 ช่องก็สามารถที่จะไหลเข้าไปได้เรื่อยครับครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการรอคิวนี่ก็ไม่นานครับไม่นานครับ
ครับครับ
4-5 นาที ต่อคนครับประมาณนั้นครับแล้วก็ติดต่อถ้าเอกสารครบถ้วนนี่บางทีไม่ถึง2
อืม
นาทีเลยครับก็เสร็จสิ้นหมดแล้วครับครับ
อ๋อมีเกิดความสับสนกันบ้างไหมครับมีเกิดปัญหาอะไรตามมาบ้างไหมครับเนื่องจากวันนี้วันแรกด้วยครับท่านอธิบดีครับ
สับสนบ้างถ้ามีก็บางคนอาจจะไม่มีสิทธิ์นะครับไม่
อืม อ๋อ
ได้อยู่ในสิทธิ์แต่ก็เดินทางมาครับก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยอธิบาย
ครับ อืมอืม
สิทธิของท่านตามพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับว่าท่าน ไม่มีสิทธิ์เนื่องจากอะไรก็ต้องมีคนคอยชี้แจงครับ
กลุ่มนี้มีเยอะไหมครับ
ประเด็นที่สองเลยก็คือเรื่องของการ
อืม
เนื่องจากว่าเราเนี่ยแบ่งกลุ่ม <coughs> ออกเป็น3กลุ่มนะครับง่ายๆว่ากลุ่มแรกคือจักรยานยนต์รับจ้าง
ครับ ครับ
จักรยานยนต์มี 3,000 คนเนี่ยที่อายุเกิน
อืม
65 เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ง่ายครับจักรยานยนต์รับจ้างเนื่องจากว่าท่านผูกรถไว้กับคน และก็คนก็ผูกกับวินเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้
ครับ
ทั้งตัวรถพื้นที่ของการให้บริการของท่านอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะตอนนี้แค่ลงทะเบียนแล้วก็ชื่อบัตรประจำตัวประชาชนแมทกับพื้นที่นี้ก็สามารถที่จะเสร็จสิ้นได้เร็วนะครับแล้วก็
อืม
รอวันที่8พฤศจิกาถึงวันที่12ก็ทางกรุงไทยก็จะโอนเงินให้นะครับ
อืม
กลุ่มที่2เป็น แท็กซี่เขียวเหลืองหรือแท็กซี่ ส่วนบุคคลแท็กซี่ส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ง่ายครับเพราะว่ามีรถเนี่ยผูกกับคนเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็จะรู้ในพื้นที่ที่ท่านได้ ให้บริการหรือได้ขับให้บริการกับประชาชนอยู่ก็กลุ่มนี้ก็จะง่ายเพราะฉะนั้นวันที่8ถึง12ก็จะได้รับ เงินจากธนาคารกรุงไทยครับ
อืม
กลุ่มที่3ที่จะยากหน่อยแต่ก็ไม่ได้เกินไปนักนะครับก็คือกลุ่มที่เช่าขับรถ
ครับ
นะครับเช่าสหกรณ์หรือเช่านิติบุคคลเช่าขับรถไปเรื่อยนะครับเพราะกลุ่มนี้ท่านจะต้องยืนยันว่าท่านได้เช่ารถกับ
ครับ
สหกรณ์หรือนิติบุคคลใดอยู่นะครับเมื่อท่านได้แจ้งแล้วว่า ท่านได้ขับรถกับสหกรณ์ A นะครับ ทางกรมเองเมื่อสิ้นสุดการลงทะเบียนเราก็จะตรวจสอบไปกับสหกรณ์ให้ยืนยันว่ามีบุคคลนี้เช่ารถท่านอยู่จริงครับกันก็เป็นการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งครับก็กลุ่มนี้จะใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะทางธนาคารกรุงไทยก็จะจ่ายเงินในล็อตที่2ครับถัดไปคือวันที่22พฤศจิกายนถึงวันที่26พฤศจิกายนครับ
อืม อืมครับครับพอดีมีคำถามจากทางบ้านมาครับท่านอธิบดีครับคุณประพจน์นะครับเขาบอกว่าเขาเช่าขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองแล้วเขาก็ไปที่ขนส่งปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการลงทะเบียน
ครับครับครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น ประเด็นหนึ่งครับก็เนื่องจากว่ารถเขียวเหลืองเนี่ยเป็นรถบุคคลธรรมดานะครับที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับซึ่งเจ้าของรถเนี่ยจะเป็นผู้ให้บริการในการที่จะขับรถแท็กซี่นะครับก็คือรถเขียวเหลืองเนี่ย อยู่บนสมมติฐานที่ว่าไม่มีการเช่าขับครับเจ้าของรถนั้นได้รับสิทธิ์นะครับเนื่องได้รับสิทธิ์เพราะว่าเขียวเหลืองเนี่ยจดทะเบียนในเขตสมมติว่าในเขตกรุงเทพมหานครท่านก็ได้รับสิทธิ์ในการที่ขับ นะครับแต่การที่ไปเช่าเขียวเหลืองเนี่ยคือการเช่ารถเนี่ยหลักการคือต้องเช่ารถจากสหกรณ์หรือนิติบุคคลที่เป็นรถเช่าครับ
อืม
อันนี้ท่านถึงจะได้รับสิทธิ์อันนี้ครับ
อืมอย่างนี้ก็หมายความว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้รับสิทธิ์นี้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับท่านถ้าหรือว่าท่านเคยเช่ารถ สหกรณ์อยู่นะครับอยู่ที่ใดท่านก็สามารถที่จะยืนยันได้แล้วก็เดี๋ยวทางกรมก็จะไปตรวจสอบกับสหกรณ์ครับท่านต้องยืนยันในเรื่องของสหกรณ์หรือนิติบุคคลครับเพราะว่าตามระเบียบแล้วเนี่ยรถที่ท่านจะต้องเช่าเนี่ยจะต้องเป็นรถ สหกรณ์นะครับเป็นรถของนิติบุคคลครับต้องไม่ใช่รถเขียวเหลืองครับครับ
อืม อืมก็ต้องให้ทางสหกรณ์หรือว่าทางนิติบุคคลเขาแจ้งไปอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ท่านก็ต้องก็ถ้าท่านรู้ว่าท่านขับรถให้กับสหกรณ์ใดท่านก็แจ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวทางกรมเนี่ยจะมีหนังสือไปขอคำยืนยันจากสหกรณ์ครับรับรองมาว่า
ครับ อ๋อ อืม
บุคคลในกในขอเนี่ยได้เช่ารถกับสหกรณ์นี้จริงครับทางสหกรณ์เขาจะยืนยันมาครับ
ครับ อ๋อครับครับ
แต่ถ้าท่านไม่เคยเลยท่านเช่าเขียวเหลืองอย่างเดียวไม่เคยเลยท่านก็ไม่มีคนยืนยันครับเพราะว่าต้องใช้นิติบุคคลหรือสหกรณ์เป็นผู้ยืนยันมาครับ
อืม อ๋อครับ
ครับ
มีกรณีของคุณแก้วครับอันนี้ก็ฝากคำถามมาครับท่านอธิบดีครับบอกว่ารถสามล้อเครื่องเนี่ยจะลงทะเบียนได้ไหมครับ
ตอนนี้ทางรัฐบาลกระทรวงการคลังก็ได้พิจารณาให้กลุ่มแท็กซี่ กับกลุ่มจักรยานยนต์รับจ้างมีอายุเกิน 65ปีก่อนครับ
อืม
แต่รถรับจ้าง ถ้าเป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับน่าจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลไปแล้วครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้จะเป็นเคสรถแท็กซี่และจักรยานยนต์สาธารณะนี่ก็ดีนะครับ
อืม ครับ
จะต้องไม่เป็นผู้ที่เคยรับเงิน จากตามพระราชบัญญัติ ผู้ประกันตนตามพระราชบัญญัติประกันสังคมไปแล้วนะครับ
อืม
ถ้าตอนเราก็ตรวจสอบเอาชื่อบัตรประชาชนเนี่ยกระทบยอดกับทางสำนักงานประกันสังคมด้วยครับแต่เป็นผู้ที่ได้สิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือไปแล้วเนี่ย ทางเราก็จะไม่ให้นะครับเนื่องจากมันเป็นการซ้ำซ้อนครับ
อ๋อครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสงสัยอยากจะสอบถามนี่สามารถแจ้งไปทางไหนได้บ้างครับ
แจ้งไปทาง1584ได้ครับสายด่วนกรมการขนส่งทางบกครับท่านจะสอบถามเพิ่มเติมว่าควรจะลงทะเบียนยังไงมาเมื่อไหร่นะครับ
อืม ครับ อืม
กำหนดการเป็นอย่างไรก็สามารถสอบถามได้ที่1584ครับ
ครับครับสุดท้ายนี้ท่านอธิบดีมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆคนขับรถแท็กซี่แล้วก็วินรถจักรยานยนต์รับจ้างไหมครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ครับ ครับก็ฝากพี่ๆ แท็กซี่ที่มีอายุเกิน65นะครับแล้วก็วินจักรยานยนต์ที่อายุเกิน65ครับ
อืม
พี่ตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับแล้วก็อาจจะได้รับสิทธิ์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่อยากแนะนำก็คือเพื่อบริการที่รวดเร็วนะครับก็อยากให้พี่ๆจองคิวล่วงหน้าครับผ่านทางแอปพลิเคชัน DLT Smart Q นะครับหรือเว็บไซต์ PR.DLT.GO.TH ของกรมการขนส่งทางบกก็ได้ครับ ท่านเข้าไม่ได้ท่านอาจจะไหว้วานพี่ๆน้องๆหรือลูกหลานนะครับช่วยกันเข้าไปจองคิวนะครับท่านจะได้รับความสะดวกมากครับถ้าท่านจองคิวล่วงหน้าเช่นท่านว่างช่วงวันพุธที่27นี้บ่ายโมงท่านก็จองบ่ายโมงนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถเลือกเวลาได้แล้วพอบ่ายโมงเราให้เข้าท่านไม่ติดคิวหน้านะครับก็จะใช้เวลาเร็วมากครับแต่ถ้าท่าน walk in มาเนี่ยเรามีความจำเป็นนะครับจะต้องให้ผู้ที่จองคิวล่วงหน้ามาแล้วเนี่ยได้รับบริการก่อนท่านอาจจะต้องรอ
อืมลูกหลานครับ อืม อืม
พอสมควรครับรอเพื่อที่จะให้คนที่จองคิวล่วงหน้านั้นได้รับบริการก่อนครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ฝากพี่ๆแท็กซี่พี่ๆวินทั้งหลายนะครับที่อายุเกิน65แล้วต้องการมารับสิทธิ์นี้นะครับได้จองคิวล่วงหน้าไว้จะเป็นการดีและพี่จะได้รับความสะดวกอย่างยิ่งครับ
ครับเอกสารที่ต้องเตรียมครับท่านอธิบดีแถมอีกนิดนึงว่ามีอะไรต้องเตรียมไปบ้างครับ
อ๋อครับต้องเตรียมแน่นอนครับต้องนำบัตรประชาชน
ครับ
ครับตัวจริงมานะครับบัตรประชาชนแล้วก็ ใบขับขี่
อืม
สาธารณะ
ครับ
นะครับพร้อมทั้งบัตรเหลืองที่กรมเคยออกให้เอามาด้วยนะครับ
อืมอืม ครับ
มาด้วยนะครับแล้วก็ ทางที่ดีก็ถ้าท่านใดยังไม่ได้เปิดบัญชีกับธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์นะครับ
ครับ
เปิดบัญชีพร้อมเพย์ผูกไว้กับบัตรประชาชนนะครับท่านที่ไปดำเนินการซะก่อนครับ
อืม
เพราะว่าเวลาจ่ายเงินเนี่ยเขาจะจ่ายเงินผ่านทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับอย่าไปผูกกับเบอร์โทรศัพท์นะ
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวไม่รู้ไปเข้าอันไหนครับเราจะ จ่ายไปพร้อมกับเลขบัตรประชาชนของท่านครับครับ
อืมครับได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงเลยครับที่มาชี้แจงนะครับวันนี้เป็นวันแรกด้วย
ครับผมครับเสมาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับท่านจิรุตวิสารจิตนะครับท่านจิรุตวิสารจิตนะครับท่าน